ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะ มื้อนี้เอียงเพิ่งเลิกงานมานะคะพี่น้อง พาพี่น้องมากินยำสตรอเบอรี่นะคะ เอียงใส่กุ้งแล้วก็ใส่ปลาแซลมอนค่ะพี่น้อง ยำสตรอเบอรี่ทะเลนะคะพี่น้อง จั่งใดก็ก่อนสิรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง กดซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจให้สาววานรในเด้อค่ะพี่น้อง ฮักกันน้อยๆนะคะ แต่ฮักกันไปโดนๆนะคะ ยำทะเลสตรอเบอรี่นะคะพี่น้อง เอียงใส่กุ้งก็ใส่ปลาแซลมอนนะคะพี่น้อง สตรอเบอรี่ถูกๆค่ะ ช่วงนี้เอียงไปตลาดนะคะ ก็เลยแวะซื้อมาเนาะ ผ่านเลิกงาน ผ่านตลาด ตลาดสดในเมืองนะคะ ก็สิมีแคบหมูค่ะ แล้วก็มีถั่วลันเตาเนาะ แล้วก็มีผัก แซ่บมาก ถั่วลันเตาก็แซ่บ มันสตรอเบอรี่เริ่มออกหลายแล้วพี่น้อง เอามายำแซ่บคือกันค่ะ หิวข้าวเนาะ เพิ่งเลิกงาน พุ้นพี่น้อง แซลมอน แซลมอนคำใหญ่ๆค่ะ แซ่บคักพี่น้อง แซ่บค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องทั้งไทยทั้งลาวเนาะ ทั่วยุโรปทั่วโลก เข้าท่าพี่น้อง แซ่บค่ะ ขายถืกพร้อมตลาดนัด <coughs> สองกล่องประมาณ <coughs> 80 บาท กล่องละ 500 เอา กล่องละ 500 กรัม เข้ากันกับแคบหมูค่ะ ผักแซ่บพี่น้อง กุ้ง ช่วงนี้ทางยุโรปอิหยังออกแนวติพี่น้อง มันฝรั่ง แซ่บพี่น้อง หิวข้าวพร้อม อย่างใส่แซลมอนแบบว่ารมควันนะพี่น้อง บ่ได้แบบว่า บ่แม่นแบบดิบๆ เลยนะคะ แบบรมควัน เข้ากันพี่น้องกับผัก ฉ่ำๆ เลยค่ะ พี่น้องขอบคุณมากๆ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบนะคะ มื้อนี้ก็แซ่บคักพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ ผู้ใดอยู่ต่างประเทศที่แบบสตรอเบอรี่มันหลาย หรือว่าอยู่บ้านเฮาก็ได้พี่น้อง คุมื้อนี้อยู่ไทยเขาเจ้าก็ปลูกเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะพี่น้อง แซ่บ ใส่น้ำปลาร้าเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณมากๆ ค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊าย